สวัสดีครับพวกเรารับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับ ตอนกลางวันวันนี้นะครับ ผม ก็พาลักกี้นะครับเข้าป่าอีกแล้วนะครับวันนี้ครับเพราะว่าร้อนนะครับวันนี้ครับเนาะ ก็เดินเล่นนะครับ ก็วันนี้ก็มาสายหน่อยนะครับลักกี้นะครับผม อากาศร้อนมากเลยนะครับ วันนี้ก็จะพาน้องนะครับ ไปอยู่ในป่าก่อนนะครับเนาะแต่ก็มีล้อรถมาด้วยนะครับล้อรถมาด้วยนะครับเนาะ ห่วงไว้นะครับห่วงไว้แล้วตอนนี้นะครับ ก็จะเดินหาเข้าป่านะครับ ไปอยู่ใต้ร่มไม้ก่อนนะครับ วันนี้ครับผมเนาะ มาเร็วลักกี้มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ไม่ยอมเดินแล้ว มาเร็วลูกมาเร็วเร็ว ไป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 อยู่หนีบไว้นะครับหนีบล้อรถไว้นะครับนู่นนะครับ ยืนนิ่งเลยนะครับ อ้าว อาชอบมากเลยนะครับล้อนี้นะครับ วางล้อนั้นไว้เลยนะครับนู่น นี่นี่ ไปต่อแล้วครับตอนนี้นะครับ ผมก็จะเดิน ไปต่อแล้วนะครับ ดูการเก็บยางรถนะครับนู่นนะครับ เดินต่อแล้วนะครับ วันนี้ก็สองเส้นนะครับสองล้อนะครับสองล้อนะครับเนาะ อาจจะถือยังไงนะครับ ถ้าสามล้อนี้ก็ถือไปได้นะครับหลักนะครับเคยถือมาแล้วครับห้าหกล้อนะครับ ผมเนาะถ้ามีเยอะก็เอาไปเยอะนะครับ เอาไปเก็บไว้นะครับ ไปเก็บไว้เล่นนะครับ เช้านี้นะครับอ่า เข้าป่า วางไว้ก่อนนะครับ ก็วางไว้ก่อนนะครับอ่าคันก็ถูต้นไม้นะครับ คันก็ถูต้นไม้นะครับ ดูนี่ อ่านี่ขอถูหน่อยขอถูหน่อยนะครับ คันเหลือเกินนะครับ อืมคันคันคัน อืมคัน แต่รอรถนี้ก็ไม่ห่างขาเลยนะครับนู่นนะครับ อยู่ตลอดเลยนะครับกลัว กลัวคนแย่งเอาไปนะครับ อ่าอ่า คันหน่อยนะครับคันหน่อยนะครับ อาบน้ำมาเมื่อกี้ก็คันนะครับ เพราะว่ายุงกัดนะครับ ยุงกัดก็จะ ขอเกาใต้ต้นไม้หน่อยนะครับต้นไม้ใหญ่นะครับ นี่นี่นี่เอาวางไว้เดี๋ยวลักลักใบนะครับนี่ <laughs> เออ มันใหญ่เลยมันใหญ่เลย เอาดู เอาไปไว้อีกนะครับ ดูจะเก็บไปไหนอีก ดูการคันของลักกี้นะครับแต่ว่าล้อรถนี้ ห่างไม่ได้เลยเนาะเป็นของรักเนาะ เสร็จเลยยังนะครับยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยนะครับ ขอเกาหน่อยขอเกาหน่อยครับเอาต้นไม้เกาหลังให้แล้วตอนนี้นะครับ ดูดู ขาวทั้งตัวนะครับเพราะว่าคันเนาะ นี่ล้อรถก็ไม่ห่างไกลเลยนะครับ ดูว่านะครับพอพูดถึงล้อรถไม่ได้เลยนะครับโนนหันหน้ามาเลยนะครับ รู้เหลือเกินลักกี้นี่ นี่นี่ อ้าวถือไว้นะครับถือไว้กลัวหายนะครับตัวสงสัยจะชอบนะครับล้อนี้นะครับจะชอบนะครับจับไว้เลยนะครับนู่นนะครับ <laughs> อ่าถึงจะเก่าก็จับไว้เลยนะครับอ่าชอบมากๆเลยเนาะล้อนี้นะครับล้อเล็กๆนี่นะครับล้อใหญ่นี่ไม่เอาลักกี้ อ่าชอบมากเลยนะครับ เอาไม่เอาแล้วนะครับตัวนั้นนะครับล้อนั้นไม่เอาแล้ว เอาหรือไม่เอาแต่ว่าห่วงล้อนี้ไว้นะครับกลัวพ่อควานแย่งไปนะครับเนาะ หายได้นะครับห้ามหายล้อนี้นะครับขาก็เขี่ยล้อนู้นมานะครับนู่นนะครับ <laughs> ชอบล้อนี้มากกว่าลักกี้นะครับ อ่าไม่รู้นะครับนู่นนะครับแต่ขาหลังก็เขี่ยมาด้วยนะครับนู่น มือก็หาของกินนะครับ อ่ายังไม่หายคันเลยนะครับยังไม่หายคันเลยนะครับดูนะครับอ่าล้อนู้นจะเอาด้วยหรือเปล่าเอามาด้วยนะครับ ไปทั้งสองแล้วตอนนี้นะครับเดินต่อแล้วโอ้ ว่าแต่เอาล้อเดียวนะครับไม่เอาล้อเดียวนะครับเอาทั้งสองล้อไปเลยนะครับนู่นนะครับ ดูจะวางไว้ไหมเนี่ย ถ้ามีสามล้อก็คงเอาไปทั้งสามเลยนะครับเนาะ นี่ก็ร้อนนะครับวันนี้ร้อนนะครับ นานเดินไปแล้วนะ ไปที่ตอนกลางวันนะครับ ก็รู้เส้นทางนะครับเดินทุกวันนะครับเดินทุกวันนะครับวันนี้นะครับแต่วันนี้ก็จะช้าหน่อยนะครับเกือบเที่ยงเลยนะครับสิบกว่ากว่าโมงสิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมงนะครับวันนี้พ่อควานก็ตัดหญ้ามาก็ช้านะครับทำธุระเสร็จก็ช้านะครับวัด กวาดขี้ช้างน้องก็เสร็จก็เลยพาน้องมาช้าหน่อยนะครับ ก็เลยร้อนหน่อยนะครับหลักกินแต่ละอาบน้ำแล้วนะวันนี้นะครับเนาะ อาจจะเดินถึงที่ผูกหรือเปล่าเนาะที่อยู่ตอนกลางวันเนาะ รู้เหลือเกินเนาะหนูไปก่อนพ่อควานอีกนะครับ จะแวะไหมวันนี้ สงสัยไม่แวะแล้วบอกว่าสายแล้วนะครับหิวแล้วตอนนี้นะครับ อ้าวหยุดรอแล้ว อ่าไม่ไปต่อแล้วนะครับตอนนี้นะครับเดิน ดูดูไม่ไปแล้วนะครับรอรอรอ เอาอะไรนะครับ ไปก่อนนะ ไปเลยครับลักกี้ไปเลยนะครับ อ่าลองเรียกหาเพื่อนแล้ว ไหนเพื่อนอยู่ตรงไหน ไป เดินต่อไหมครับเดินต่อแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม ต้องมาใส่ปลาอยู่ก่อนนะครับตอนนี้ครับเพราะว่าบ้านเรายังสร้างไม่เสร็จนะครับ คะแนนยังไม่พอนะครับที่จะสร้างบ้านให้น้องเสร็จนะครับเนาะ ก็อยู่ใต้ร่มไม้ก็ร่มรื่นเย็นสบายเหมือนกันนะครับตอนกลางวันนะครับผม <coughs> นู่นวิ่งไปเลยนะครับสงสัยจะหิวนะครับนี้ เอาเอา ไปถึงไหนเนาะวันนี้ ไปนู่นแล้ว รีบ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  รีบไปกินหญ้านะครับรีบไปกินหญ้า <laughs> หิวสงสัยจะหิวแล้ววันนี้ หิวเหลือเกินรีบมากมากเลยเนาะ อ่ะเจอหญ้าแล้วนู่นครับ มาแล้วนู่น ไปไปเจอหญ้าแล้วนะครับกองหญ้าด้วยอาหญ้าก็จะเอานู่นนะครับโอ้หญ้าก็จะเอานะครับจะเอาไปได้ยังไงมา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  มาหอมมา หญ้าก็จะเอายางรถก็จะเอาดูนะครับพงลงพลังมาแล้วตอนนี้นะครับ <laughs> มามาเร็วมาเร็ว หาถึงสักทีจะได้กินหญ้าแล้วตัวนี้นะครับ อาจอดรอก่อนนะครับจอดกันครับผม อ่าถึงแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวให้กินหญ้านะครับผม โอ้ร้อนเหลือเกินเนาะวันนี้นะครับผม ค่อนข้างร้อนมากๆเลยนะครับ ก็มาอยู่ใต้ร่มไม้ก็จะเย็นหน่อยนะครับวันนี้นะ ได้มาสองล้อทุกวันเลยนะครับ ถือมาทุกวันเลยสองล้อนะครับปกติก็จะถือล้อเดียวนะครับแต่เอาออกไม่ได้นะครับ <laughs> น้องไม่เพลินนะครับเอาออกไม่ได้นะครับเนาะก็เอามาทั้งสองล้อเลยนะครับ อากินยาก่อนนะครับจะได้อิ่มนะครับเนาะ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้น้องคิดด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องคิดนะครับเนาะขอบคุณมากครับผม